โอเคนะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบดอยอีกครั้งเพิ่มเติมก็คือมีคนงอกขึ้นมาประมาณหนึ่งสองสามไอคนนี้ไม่เกี่ยวนะสี่สี่คนนะฮะโอเค แบบนี้เป้าหมายก็คือเราจะไปให้ถึงด่านหนึ่งร้อยนะครับดูสิว่าจะมีใครสักคนแบกเราได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะตายคนแรกให้ดูโอเคพร้อมยังจะเข้าประตูไหน
ก็จะ ไม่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 แบบประตูอะประตู
เลย มาเจอมาเจอ
เข้าเข้าเข้าทุกคนเข้าประตูหน้า
เขาบอกว่าขอลายสายเดียวเนี่ย
เข้าเข้าเข้าอันนี้เข้าเข้าอันนู้น
เออ
เอ้ยอันเดียวกันดิวะ
เข้าเข้าเข้าอัน
ไอพี่อันนี้
วิเกมแคส
ยังอย่า เริ่มเกม
ไม่รับนะไม่รับนะเกมแคสไม่ไม่ไม่เริ่มใหม่นะ
<laughs> ห้าคน
ไม่
เอาไม่ฟังเพลงโอเคห้องแรก
ไม่ไม่ไม่
ห้องแรก ทุกคนเดินบีบกุญแจกัน
หยิบทำไม
เพื่อความเฟี้ยวฟ้าวห้องแรกผ่านไป เนี่ยถ้ามันมาห้องแรกมีตู้เดียวเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าห้องไหนมีห้าตู้ก็ก็เตรียมมาแค่นั้นแหละ
ไม่ความตังกันหรอคะทุกคน
ฟาร์มทำไม
ไม่รู้ว่า เขา speedrun ไปแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยจะรอด้วยรอด้วย
ตัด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 
ว่าถ้ามัน ยังไงอะ
วาตาจีวาตาจีวาตาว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 า เร็ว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 รีบเดินเร็วเร็วกูเตะตูดแม่ง
ใจเย็นนะ <laughs> ห้องที่ไหนเนี่ย หวานหวานหวานห้องที่หก
แสดงว่าด่านห้าสิบก็จีจีกันดิ <laughs> ถ้าผ่านหมดอ่ะถ้ารอดกันหมดอ่ะไปด่านห้าสิบอ่ะ
พี่ปรับพี่บอกได้วย
อ้าว นี่ไงกุญแจ
สิบสองเอง
เฮ้ยกระพริบแล้ว
เอ้ยเออ
ผ่อนตู้นี้นะมันมายังอะ
เข้าตู้ มาละ
เฮ้ย
แม่นาไปห้องต่อไปแล้วอะ ออกตู้เลยไปออกเลย
ไวเกิน
เฮ้ยโคตรตึงอะ
ดูแลวทำไมมันไม่เหมาะห้องนึงไม่ได้แค่สี่ห้าตู้เองนี่หว่าสี่ตู้
เนี่ยเพื่อนนานาเสียสละไปห้องต่อไปให้ไง
โอเค
เฮ้ยอ้าวใครเก็บอะไรไปวะ
วาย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 โอ้
พี่
เออจะบอกว่าเพื่อนนาชื่อนาดเรียกว่านานี่แหละไม่ต้องเรียกเพื่อนนานาคือแปลก
ว่าไง อุ้ยโห
อุ้ยเฮ้ยตาพลอยมองมองพื้นมองพื้น
อุ้ยหน้าตาย
<laughs> เอาเอา เอาอุ้ยอุ้ย ตกใจ
ไม่ไม่เคยเห็นน้องอ่ะ
มาไปแล้วพลอยมาไปแล้วมาไปแล้ว
มีนาตายคนเดียวใช่ไหม
ใช่ ต้องภูมิใจ
ใช่ไหม
เอ้ยเสียงแล้ววะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเข้าตู้แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเราอะเรารีบเดินอะเรารีบเดินอะ
เออพลอยตาย เฮ้ย
โอ้โอ้เราเรารีบเดินจังอะโอ้เรารีบเดินจังอะ
ดีนะได้ยินเสียง
รีบเดินอะเราเรารีบเดินอะ
เออเรารีบเดินอ่ะไม่รู้เลยได้ได้ยินดีนะได้ยินเสียง
อ้าว
เข้าท่อละ
เปิดไว้
อุ้ยพี่พี่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอออันนี้ของจริงว่ะ
อะไร
เมื่อกี้เจอของจริง อ้าวรอดกันแค่สามคนแล้วเหรอ
ใช่เหลือสามชีวิต
เหลือด่าน ด่านยี่สิบห้าแล้ว
เข้าประตูบัก
มีล็อกพิกไหม คนละตู้คนละข้างเลย
มืด
เหี้ยอะไรวะ
เอาแบตหมด
อ้าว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 
เออจบละ
โอ้ย
อ้าวเราก็เหลือแค่สองคนแล้วสินะ
อีกแล้วเหรอตีนี้เหรอ
เจ๊เราช่วยกัน
ไม่คมเลยแบตหมดคำอีกแล้ว
ไม่เจอแล้ว
ยัง ไป
ไม่มีใช่ไหมมีใครเกาะตีนใช่ปะ
ไม่มี
Let's go let's go
ว้าย สะดุ้งไอตัวสไปเดอร์แมนไม่มีเสียงพิษเลย อุ้ยพีชใครพีชอุ้ยโดนกัดโอเคนึกว่าเสียงพีพีพีทำเจ๊สับสน
โอเค
นึกว่าเสียงพีพีโคตรแย่
<laughs>
มันเฉยเลยอะ
อ๋อ
ทำไมมันเยอะจังวะห้องมืด
รูทโอเคได้ไฟแช็กมาเปิดไม่งนะ
กระโดดขึ้นไปแล้วก็มันหยุด
รูทรูทก่อนรูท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 
เรื่องราวมันตรงนี้เฉยเลยฉันตอบมันได้
ได้เตรียมวิ่งแล้วนะเตรียมวิ่งเลย สามห้าแล้วจะสามห้าแล้วสามเอ็ดแล้วสามสิบแล้ว เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตาย
อะไรวะ
ตายห่า
ไม่มีตู้เอ้า ฮะ
มันวิ่งไปแล้วพี่พี
รอดได้ไงวะ
อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ยลัชมันวิ่งผ่านแบบไม่ตายคืออะไรวะมีแต่เสียงไม่มีตัวพีพีคืออะไรอะเราไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะ
ฮะ ไม่มี ไม่มีสัญญาณด้วยโอ้ย เนี่ยเจอแล้วพี่ ไปฝั่งนู้นสิ
คืออะไรอะเมื่อกี้มันมีลัชนะแต่ไม่เห็นตัวมัน
ไปฉี่ ไปฉี่ ไปฉี่
อะไร ชี้อะไร
ไปฉี่ ไปฉี่ วิ่งยังวะ
เฮ้ยตาตาตา
ยัง มาแล้วมาแล้วสี่สิบสี่สิบวิ่งสี่สิบวิ่ง
ตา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 
มองมอง มองมอง มองมองคุยอะไรมองคุยอะไร
อ้าวไปหาเรื่องมันอีก
มองคุยอะไร มองมองคุยอะไร <laughs> กระจอกไอ้ดินน้ำมัน ไอ้ภาพดินน้ำมัน
มาแล้วพี่พี
รูดก่อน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 
จังหวะนี้
ไม่มีด้วยรูดรูดรูด รูดรูดรูด มีตังค์โอเครอด
มาแล้วมาแล้วไอ้ก้อนนี้น้ำมันก้อนนี้ ไปแล้วจ้าเมาส์หันไป ห้องขวา ไปแล้วจ้า ห้องซ้าย
ห้องซ้ายเฮ้ยครั้งนี้ถูกเว้ยเฮ้ย ครั้งนี้วิ่งไม่พลาดเลยอะ
โอ๊ยติดกำแพง
รอแล้วไอ้โง่ไอ้โง
ยังไม่รอด
่
รอดละ
ไอ้โง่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 
วายวายวาย
ไอ้โง่ <laughs> โอเคได้เวลาบรรลัยห้องห้าสิบ
จริง
ตัวตึงเราแบตหมดไปแล้ว
คนแบกแล้วแบตหมดไปแล้วอะ
เดี๋ยวไปขวา
ไปซ้าย
เหมือนเดิม
ห้องสมุดแล้วนะทุกคน
กลับได้ไหม
เออไม่เข้ากลับบ้าน
ไปดิไอ้โง่
เฮ้ย มาละไอตัวเช่นนี้
โอ้ภาพโคตรกากเลยภาพไม่โหลดว้าว
ทางซ้ายเหมือนเดิม
ช่วยดูด้วยสมุดอยู่ไหน
ดูนะต้องการทราบตำแหน่งมัน ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มี
ตอนนี้มันมาทางมันมันอยู่ขวา
ฝั่งเดียวกับเจ๊ดิไปฝั่งวีพี
คือพี่มันกำลังเดินมาไม่มันเดินไปอีกทางหนึ่งแล้ว
มันไปซ้ายแล้ว
ผีช่วยดูด้วยโอเคนะ
มันมองได้เห็นมุมมองคนอ่ะ
มันไปทางเจ๊แล้ว
มันกำลังจะมาหาเจแล้ว
อยู่ไหนวะดูให้ด้วย
มันเดินไปหาเจมันกำลังเดินกลับไปทางนี้
ไม่เจอซักสมุดเลยเหรอ
เจอแล้ว
มันก็ติด
เอาเจอละเจอละเจอละ
นี่ไง
มันติดเสามันก็เดินหาพีพีแล้ว
มีฝั่งไหน
อยู่ฝั่งพีพีไง
โอ้เชี่ยไอสัตว์ อยู่ไหนไปยังไปยัง
มองไม่เห็นเออพีพีมันอยู่ข้างหน้าพีพีแหละ
เก็บเก็บโค้ดมาละ
มันกำลังเอออยู่เนี่ยหน้าตู้อ่ะ
ไปยังไปยัง รีบไปดิกูจะโดนเตะออกตู้แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างตอนเนี้ย
แป๊บนึงนะ ดาวหกเหลี่ยมวงกลม X แล้วก็สามเหลี่ยม ทำมาเยอะกัน
เจ๊ เจ๊ช่วยด้วย
แป๊บนึงมันน่าจะขึ้นข้างบน
มีอะไรบ้างนะ
มันขึ้นข้างบน
ดาวสามเหลี่ยมวงกลม X
X มีแล้วสามเหลี่ยมไม่มี <laughs> มันไปยัง
มีข้างล่าง
ไม่
อะไรอ
พี่หาข้างบนนะ ไม่อยู่ไหนอะ
กำลังขึ้น
ยังอยู่มันกำลังขึ้นไปข้างบนจ้า
ใช่แล้ว ดาวแปดช่วยจดให้หน่อย ดาวแปดหกเหลี่ยมสาม วงกลมสี่ x ค่ะวงขาสามเหลี่ยม
อ๋อ นี่นี่เจอหนึ่งสมุดแล้ว
สามเหลี่ยมปะ
สามเหลี่ยมศูนย์สวย รหัส ไล่ไล่มาใหม่แป๊บนึงนะแป๊บนึง
มันกำลังขึ้นไปข้างบน
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
นิดนึงมันกำลังขึ้นข้างบน มันขึ้นไปข้างบนนะ
มีอะไรบ้าง มีเลขอะไรบ้าง
ดาว ดาว หกเหลี่ยม
ดาว หกเหลี่ยมแป๊บนึงนะ
วงกลม
วงกลม
x
สี่
สามเหลี่ยม
แล้วก็อะไรนะ
x สามเหลี่ยม
x x สามเหลี่ยมศูนย์ แปดสามสี่เก้าศูนย์
ก็พี่ชายเป็นคนเดียวอะทำไมอะเพื่อนมันก็เป็น มันต้องถามเหมือนกัน
แปดสาม
เจ้า
สี่ เก้าศูนย์ ไปน้อง
มันไม่ใช่ โลกเป็นชามันคือโลกมันคือโลกน้ำก็เลยอะ
สวยงามวะ อุ้ยอะ เอ้ย ได้
เอาเฮ้ย
ได้
ดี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 ได้ดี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 ได้
วงกลม ตื่นเต้นวะ ปึ๊บ มืด
ห้องหน้าเดินไป มืดคู่โอ้ย
อุ้ยพีช โอเคเห็นละอุ้ยผิดอีกแล้ว ผิดเมื่อกี้ผิดที่สองคือเสียงใคร ไม่
ด้วยอะพูดตอนเป็นเสียงผู้ชาย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วพร้อม ตัวโน้นตัวโน้น
ตอนนี้ไม่เสียงตอนนี้ไม่เป็นเสียงผู้ชายแล้ว
ฮึบ
มันเข้าได้แค่สะห้าวีแล้วนะมั้ง
อ่ะฮะ
ใช่ ได้เหลือแค่ห้าวิแล้ว
ผู้ชายจริง
nothing no ตู้ no อะไรรู้ หกสิบเจ็ดแล้วพี่พี อุ้ย
กระพริบ
ตัวนี้ เอาตัวนี้ก็ได้
ไป
ใครทำเสียงอะไรวะน่ะ
มา
ใครมันทำเสียงชืดๆอะสับสนหมด
เอ้ยไฟแช็กสวย
เอ
นี่อันนี้น่ามีไฟแช็กอีก เนี่ยห้องเนี้ยไอตัวไอตัวแมงมุมไม่ชอบอยู่
เอาพี่พีเปิดเลย
ไอยไม่ใช่ตัวไอตัวไอตัวพี่อ่ะพี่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 
จริงดิ
เออโดนหลายรอบมากแต่ก่อน เจอละ
ห้องนี้มีพุชไหม
ไม่มี กระพริบกระพริบน้องเป็นตัวนั่นเลยเขียวๆเนี่ย
ตู้ซ้าย ท่อไหม ท่อจริงดิท่อ
โอ้ยเอ้ามันกลับมาเหรอ
เฮ้ยมันวนกลับด้วยเออมันถ้าห้องไหนมีท่อมันจะวนกลับ
เอ้าไม่บอกอ่ะ <laughs>
ก็เหรอเจ๊อะ
เอ้าก็ตายอะไรวะ ไม่รู้เลยเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันวนกลับด้วย
ถ้ามีห้องไหนมีท่อมันจะวนกลับ
ออกมาก่อนไอ้คนแรก ใครมีหนึ่งวอลไหมครับจะได้เติมเร็วๆยี่สิบแปดวิเร็วๆเร็วๆอยากเล่นต่อ
อุ้ย
ไม่ทันแล้ว
Eyes
หนึ่งวอลไม่ทันแล้วยี่สิบวิ หลับตาฮึบเดินเดินชิดไปเลยก้มหน้าเดินก้มหน้าไปข้างหน้าก็ได้ก้มหน้าแล้วเดินหน้าไป
เฮ้ยอยู่ห้อง
ก้มหน้าแล้วเดินหน้าไป อย่าไปเออต้องไป ตายที่ประตูเจ็ดสิบเอ็ด
เฮ้ยเหลือคนเดียวอะอุ้ยชิต
ก้มก้มหน้าไปไม่ต้องเอียงหรอกก้มหน้าไป รูดรูดดิ
พี่ปะวะจะไม่เห็น
No bye bye Jesus Shut the fuck up
หุ้ย ตู้
หลอกรอรอก่อนดูก่อน หลอกหลอก หลอก
ไม่เพื่อความแน่ใจ ขอนี้ของจริง
อันนี้ของจริง รอ น่าจะตัวเขียว
ไม่ไม่ไม่รัชรัช
เอาไม่ใช่มาลัช
รัชรัช
ออกเลย มืดมาก ไฟฉายไม่มีเลยเหรอ <laughs>
ระแวง นั่นคือเหลือคนเดียว เฮ้ยตา นี่อะไรอะ
แบบวิ่งเอ้ย <coughs> รอบนี้มันจะสั่นกว่าเดิมนะบอกเลยวิ่งอะ
จริงดิ
เออ มุมกล้องมันจะสั่นกว่าเดิม
รอบที่แล้วก็สั่นมากเลยนะ เฮ้ยจะได้สักกี่ห้องวะ
มาแล้ว
ขอร้องอย่าทำเสียงไมค์ช็อตมันนึกว่าเสียงพีช
แล้วเอาแล้วห้องท้ายแล้วห้องท้ายแล้ว
นี่นะ ห้องท้ายของเจ๊ชีวิตเจ๊จะจบตรงนี้แหละ
เอ้ยอีกสองห้องไว้
ขอวิตามินหน่อย วิตาทอง เออ
โกโก้โกโก้
ขอกำลังใจจากผีทุกคน
แอบ แอบ แอบในตู้ได้นะ <laughs>
มันจะ error อะไร
แอบปุ๊บมันปัดออกเลยตาย เอาวิ่งเลยมีน้ำมัน
เป็นกำลังใจให้ด้วย
ไหนไหนขวา ซ้าย
ซ้าย อุ้ยชิต
อ้อมอ้อมไม่เป็นไรเอออยู่แล้วต้องอ้อมอยู่แล้ว ซ้าย
อุ้ย
ขวา
อ้อมอ้อม
อ๋ออ้อมอ้อมโอเค มาแล้วคือ วันนี้มันมุมกล้องมันมันนี่ขึ้นป่ะ
โคตร สาย โคตรสาย โอ้ my god อ้า ว้า
โคตรกาก โคตรกาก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  โคตรกากโคตรกาก
เว้ย แมงมุม
ไปเลย
แมงมุมพี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่มีไม่มี
ใช่ป่ะ อ๋อ
ไหนพี่พี
เมื่อกี้ได้ยินเลยเฮ้ยจะจะร้อยแล้ว
ก็ พี่พีมันจะร้อยจริงๆกว่านี้
<laughs> รู้ใช่ไหมต้องทำไงอ่ะ
ไม่รู้พี่ไกด์ให้หน่อย
ก็ ไปถึงหน้าร้อยปุ๊บใช่ป่ะถึงประตูสุดท้ายปุ๊บก็เดินชิดประตูไปเลยเดินสวนไปเลยอ่ะแล้วก็ย่อขึ้นไป แล้วมินิเกมก็จะไม่ยากเว้ยก็แค่ให้กดตาม ไม่มี ไม่มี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 
มี
รอ เฮ้ย รอ มาเข้า ออก รอ
เฮ้ย
ดูดิ
รอด
ไม่มาแล้วโอเค มืด โอเคเอาแล้ว
เฮ้ยพี่พีตื่นเต้น เจ๊ตื่นเต้นพี่พี เก้าเก้าวะเนี่ยเก้าอะไรวะ
<laughs> เก้าเก้าแล้ว
เก้าแปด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 
มืดมืด เอาแล้วฟังนะหยุดหนึ่งร้อยปุ๊บแล้วหยุดแป๊บโอเค อ้าวห้องอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงห้องร้อยห้องร้อยไม่มีไม่มี
มาปะ มาปะ มันกระพริบ
ไม่มาไม่มา ไป ห้องร้อยแล้วหยุดนิ่งๆ อ่าโอเคโอเคหยุดหยุดหยุดเนี่ยเดินชิดประตูไปเลยเดินวิ่งสวนไปเลยอ่ะไม่ใช่ประตูนู่นประตูหน้าประตูหน้าดิ เออเดินชิดไปเลยเดินเดินเดินชิดประตูไปเลยไปดิเดินชิดไปเดินชิดไปเลย
มันมัน cutscene
เออก็เดินพอมันลงปุ๊บก็เดินสวนไปเลย โอเคป่ะ
นี่จะย่อยปะ
เออเดินสวนไปเลยแล้วก็ย่อ ไปซ้ายดิไปซ้ายไปซ้ายโอเคสวยบอย่อย่อลูกย่อย่อเออ ไปหาหาของ นี่นี่ไปไปหาในนั้นอ่ะเดินเข้าไป โอเคแล้วก็เดินไปห้องข้างล่าง ย่อไว้
หนึ่งร้อยทุกคน จะฉันจะทำได้หรือไม่
โอเคได้ก็ค่อยๆดูก่อนดูก่อนมันอยู่ตรงไหน ห้องขวาไปห้องขวาห้องขวา เออห้องขวาไปเข้าไป เข้าเลยเร็วเข้าไปดิเข้าไปดิโอเค เนี่ยแล้วก็มินิเกมกดให้กดตามให้ถูกอ่ะ
ช่วยจำหน่อยไม่เห็นดีป่ะ
ไม่เห็น
สี่เคมห้าห้าเปิด ใช่จำได้ปะ หก เฮ้ย
เอ้ยเร็วๆสิยูยูทำเร็วๆ
หนึ่งสองสี่หก
หนึ่ง สี่หก
เจ็ด
เจ็ด
ห้า
ห้า
สิบ
หนึ่งสองสี่หกเจ็ด
หนึ่งสองสี่หกเจ็ดห้า
ห้าสิบ
สิบ ไม่ดูหนึ่งห้าสิบ
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
สี่
สี่ หนึ่งห้าสิบหกเจ็ดสี่
หนึ่ง ห้าสิบหกเจ็ดสี่ครบแล้ว
สวยโอเค
นี่คือวิ่งไปเลยปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งย่อย่อย่อไว้ดูก่อนอยู่ไหน
ไปแล้ว ต้องรีบขึ้นลิฟต์ป่ะเท่าที่จำได้ ยา
กดกด
ผ่านแล้ว
โอ้
เอ้ย อ่า
ฉันหงุดหงิดกับแกมากเลย
ภูมิใจขั้นสุดยอด รอบสองก็ผ่านเลยว่ะโคตรตึงเล่นสองรอบผ่านเลย
โอ้ย ผ่านแล้วยอด
เย้ มากี่คนวะห้า ตายไปสาม ตายไปสามหลุดหนึ่ง เหลือฉันหนึ่ง
แล้วก็มาตุ้ม
ตู้ม โคตรภูมิใจอ่ะ
เนี่ยแหละมาห้ากับหนึ่ง
มาห้ากับหนึ่งซึ่งเป็นฉันด้วยเอ้ย
คอนเซปต์เดิม
Doors เย้ทุกคนผ่านแล้วระยะคลิปนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนต้องภูมิใจไปกับฉัน
เย้
เกมที่พรากชีวิตผู้เล่นไปหลายคน
เออ
พูดหน่อยเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะมีปัญหาเปล่า